สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ bluebell boo วันนี้นะคะทุกคนเบลก็จะมาปฏิบัติการเข้าครัวกันอีกแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้เบลอะได้ไปทำการซื้อไข่ต้มมาใช่ไหมเป็นแผงใหญ่ๆแผงหนึ่งเลยอยู่ในตู้เย็นนะคะเมื่อวานนี้แล้วเบลก็ต้องเอามาต้มไข่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆอะรู้สึกว่าแบบ เหมือนกล้ามเนื้อเขาไม่ค่อยมีอะเขาผอมๆอะเบลก็เลยคิดว่าเบลจะเสริมโปรตีน
แกหนึ่งไม่ใช่ไข่ต้มไข่ธรรมดานี่แหละ
ใช่อันนี้หมดเลย พอถ่ายคลิปแล้วมันเบลอร์ทุกคน
เหมือนกงกง
ใช่มือค่ะ
แล้วถ้วยเทยอะไรอยู่ไหนอะถ้วย
นี่ไงเพราะว่าไข่อะมีหลายฟองมากเลยทุกคนดังนั้นอะก็ต้องใช้แบบอันที่มันใหญ่สุดอะ ใหญ่สุดบ้านเบลก็ใหญ่เท่านี้แหละ เปิดเลยเนาะ เอาเป็นแบบเท่าไหร่ดี
แก้ว
9ไปเลยนะครับกดปั๊บ
คือจะต้มไข่แบบอะไรครับออนเซ็นเหรอไม่ใช่ ไข่ต้ม
แล้ว คิดว่าต้องเป็นไข่ต้มอ่ะเพราะไม่งั้นถ้าเป็นไข่ออนเซ็นมันจะแบบเละมาก
เละ
ก็คือไข่ต้มวิธีการต้มไข่ให้ต้มจริงๆกับสุกจริงๆก็คือต้มให้มันนานที่สุดเท่าที่จะนานได้
เดือดเดือดต้องเดือด
สูงอะไรมันควันเริ่มออกแล้วอะ
ใส่ช้าอะใช่ไหม
เนี่ยได้ละ อุ้ย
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 ไม่พอแกไม่พอน้ำไม่พอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆว่ากัน
นี่เราปิดฝาไว้ด้วยดีไหม
เออปิดเลยปิดเลย
จะได้ร้อนเร็ว
ใช่ปิดเลย แล้วก็เมื่อคืนนี้เบลซักผ้าทิ้งไว้ตอนกลางคืนดังนั้นตอนนี้เช้าแล้วเดี๋ยวเรามาระหว่างรอไข่ต้มเนาะ
ไปเก็บ
ไปซักต่อให้มันตากดีกว่าค่ะ โอ้ย
โอ้
โหนี่เช้าทำไมมันยังแบบ
ทำไมมันยังเน่าอยู่เลยวะ
ฮะ
น้ำเน่ามากเลยนะ
โอ้ยอันนี้คือแบบหลายน้ำมากแล้วนะ
ร้อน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 ใช่ไหม ร้อนใช่ไหมโคตรร้อนอ่ะเขาเนี่ยเหยียบกระเบื้องกันร้อนมากเลย เออ อีก สวัสดี
โอเคแกเสร็จแล้ว วันนี้เป็นเช้าที่แบบแดดร้อนมากเลยเนาะ
แดดแรงนะ
มาก
ร้อนอ่ะ
มันยังไม่เข้าหน้าหนาวอีกเหรอเนี่ย
หน้าหนาวแดดแรงปะ
เออใช่หน้าหนาวแดดแรง
เราไปดูไข่กันหน่อยไหม
ใช่ ไข่ยังไงบ้าง ไป ลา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 ขึ้นมาชึบ โอเค คือทุกคนมันจะบอกให้นะว่าที่เบลอะต้มไข่เนาะเพราะว่าอย่างที่เบลบอกใช่ไหมว่าเด็กๆเบลอะเริ่มรู้สึกว่ามันแบบผอมเพราะว่าโปรตีนเนี่ยมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อจริงๆไม่ต้องเป็นไข่ก็ได้นะทุกคนเป็นอกไก่ก็ได้นะแต่ว่าเน้นเป็นแบบอย่าเอามันนะ พวกไขมันพวกแบบหนังเงี้ยไม่เอา เสริมสร้างกล้ามเนื้อของเขานะคะ
คนจะเป็นเนื้อแบบล้วนๆหน่อยอะเนาะ
ใช่แต่จริงๆอ่ะถ้าเป็นคุณเห็นซียูอ่ะแบบไหนก็ได้แหละเขากินได้หมดนะคะคือถ้าเกิดมีมันเนี่ยบางทีเนี่ยเขาจะอ้วนเกินไปไงพอเป็นโรคอ้วนมันก็ไม่ดีใช่ปะแต่บางคนเนี่ยชอบสัตว์อ้วนๆเนี่ยก็ชอบแอบให้ไขมันไปด้วยอย่างเงี้ย นี่นะทุกคนอันดับต่อมานะคะเราก็จะเอาถุงอันนี้นะคะเอาไว้มาใส่ไข่เนาะบางทีอ่ะถ้าเอาใส่จานเอาไว้อ่ะมันจะมีคนมา drop ของเราไป
<laughs> เขาจะไม่รู้ว่ามันคือของที่เอาไว้แค่กิน
ใช่
แปลกปะ
เออว่ะยังงั้นอยู่เลย
ใช่ไหม
ใช่
ยังไม่ได้ขนาดนั้นนะ
ยังไม่ขนาดนั้น เนี่ยทุกคนคือมันยังเป็นออนเซนอยู่เลยเห็นป่ะคะเนี่ยมันยังดึกดึกดึกอยู่เลยเนี่ยรอให้เย็นแล้วไปให้ตือกินก็ได้อันนี้
ได้
ปิดด้วยกันชิป โอเค โอ้
โอ้โห
เอาไปให้ตือก่อนรอให้เขาเซ็ตตัวนิดนึง
อันนี้เป็นปิดเตายัง
แล้วปิดแล้ว เปลือกไข่อะกินได้นะทุกคนสัตว์อะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสัตว์ที่แบบว่า ไม่ได้แข็งแรงฟันตัวเล็กอะไรเงี้ยก็แบบทุบๆให้กินอะเป็นแคลเซียมนะทำให้กระดูกแข็งแรงนะคะทุกคนกินไหมหมุนก่อนหมุนหมุน หมุนก่อนหมุนรอบนึงหมุนหมุนหมุนเก่งมากตือกินอันใหญ่พี่กินอันเล็ก นี่กินเลยหูตือดูปากตือดิ
เลยวะ โอ้โหไข่ย้อย โอ้ไข่กระจุยแกไข่กระจุย นี่ไงไม่สุกจริงๆเห็นไหม เฮ้ย พี่พีก หนูไม่ทำอะไรกับหัวมาลูก
พี่ตือไง
โอ้โหดูปากตือดิ
โอ้เปื้อนแล้ว
เปื้อนแล้วโอ้โหเปื้อนทั้งตัวเลย
นี่แหละทุกคนสาเหตุที่ต้องให้ไข่สุกนะคะมันก็จะเป็นประการราชนี้แหละ
เละ
เละ
อย่างเงี้ยคือไข่มันจะไม่ไหม้อันนี้คือสุกแน่นอนเนาะ
การต้มไข่มาหลายปีของโอ๊ตมันเป็นยังไง เฮ้ย เออว่าโอ๊ต เออได้ ว่ะแก
ได้ไหม
เออได้เลยอ่ะ แกเก่งกันนะเนี่ยเพิ่งรู้ ไอ้พวกเศษแบบนี้เหลือไว้ได้นะมันเป็นโปรตีน แล้วก็เห็นเศษๆแบบนี้ไม่ได้ทิ้งนะทุกคนเดี๋ยวเราเอามาใส่ไว้ในครกแบบนี้ นะคะ ขออภัยด้วยนะคะที่มันดูเละๆไปหน่อย ถือไปเยอะเลยอะไรอย่างนี้ พอเสร็จแล้วนะทุกคนเราก็ตำนะ เปลือกไข่พวกนี้ทุกคนมันเป็นแคลเซียมจากธรรมชาติด้วยใช่ป่ะมันไม่ได้แบบสังเคราะห์หรือปรุงแต่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบทำให้สัตว์ย่อยง่ายอะไรเงี้ยคือแบบอะไรก็ตามที่มันธรรมชาติอ่ะมันจะง่ายกว่านะทุกคนแล้วก็นำไปใช้ร่างกายก็จะนำไปใช้ได้ดีกว่าด้วยนะคะแต่ก็แลกมากับการที่ว่า เราจะต้องเหนื่อยด้วย
มันค่อนข้างลำบากนิดนึง
แล้วก็จะลำบากนิดนึงแล้วก็มันก็ไม่ได้อร่อยหรือกินง่ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะฝืนทนเด็กๆเรานิดหน่อยนะคะแต่ว่า เราก็พยายามทำให้มันถูกที่สุดอะ ประมาณนี้นะทุกคนมันจะมีกากๆซึ่งตรงนี้เขาก็กินได้แต่มันไม่ เนี่ย
อืม
ปะ ที่นอนหนูเดี๋ยวอุ้ยอยากกัดแรงอร่อยไหม อร่อยไหมอุ้ยตรงนี้โอเค อร่อยไหมกินดีๆเดี๋ยวมันตก เอาอันเก่าให้มันหมดก่อนดิ
ขี้หวง
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะ
หกหมดแล้ว
ไม่หกนะก็หกเป็นส่วนน้อยเป็นผง
นิดนึงนิดนึง
คือเด็กอนุบาลเบลไม่ให้เยอะนะ เพราะว่าเขาแบบ มีสารอาหารที่ค่อนข้างครบอยู่แล้วไงแต่คุณเห็นซียูอ่ะคือไม่ครบดังนั้นเบลก็จะแบ่งๆให้ ชอบไหม ชอบไหม <laughs> งง กินไหมกินโย เฮีย
แบบพี่เบลเอาอะไรมาให้อะไรเงี้ย
เอาจริงนะอาหารไข่คือเขาไม่แตะเลยลองเอามาให้ไข่ต้มดูก็ยังไม่กินนะทุกคน
<laughs> ลงมางับนะ
กลิ่นมันมาใช่ไหม
<laughs> ใช่
กลิ่นมาสกั้งผีเข้าเลยนะคะโอ้ยดูไอ้ติดเป้าติดเป้า
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาดึง
ไอ้ ทำไง
หัวเขาดึงออกดึงออก
น่า
หัวติด
ไอ้โอ้ย
ยื่นให้เลยแกยื่นให้เลย
เขายื่นให้อยู่แล้ว
ไม่เดี๋ยวเขาแย่งกันไงเดี๋ยวเขาแย่งกัน
อ่ะนี่ ตกหมดแล้วอ่ะ หมดยังตกไปหมดปะ
ยังยัง
อ๋อยังใช่
ยังยังยังไม่ตก
ลูกหอมลูกเหม็น มือออก
<laughs> อย่ามายุ่ง
เอามือออกเออ ไปละ
ขโมยไปแล้วเอาไป
ขโมยไปละคาบไปละ
ห่วงเลยนะไปยุ่งอะ
ใช่
<laughs> เลยนะ ไปยุ่งไม่ได้นะกระปุกเนี่ย
แย่งกันแน่นอนไปเข้าไป
หกแล้วอีกแล้ว กินตะกะมาก กินแบบว่าเหลือขอมาก
ต้องล้างกรงเมียร์แคทกรงเมียร์แคทเนี่ยขึ้นสนิมหมดแล้วอ่ะ โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะสัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นแค่ส่วนเติมเต็มเล็กๆในชีวิตของเราเนาะแต่ว่าเราเนี่ยคือทั้งหมดในชีวิตของเขาเลยดังนั้นถ้าเราไม่เลี้ยงเขาก็ไม่รอดนะคะทุกคนดังนั้นก็ดูแลเขาให้ดีๆนะคะสำหรับคลิปนี้เบลไปแล้ว บ๊ายบาย ไปอาบน้ำแล้ว